บัดนี้กับมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องแม่เฒ่ากันเนาะ <laughs> มาแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาหน่อไม้ในกอแหละมาแกง
เอาแหนงหน่อไม้แกงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม หน่อก็หักเอาโลดนะมันบ่พอกินดอก นี่พี่น้องคือจังซี่
เออหาเอาแหนงมันก่อนเพราะว่าเห็นแหนงมันหลายก็เลย
อืม นี่
เอาแหนง
หน่อก็หักเอาโลด
เครื่องแกงก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ใส่ นี่อีกหน่อนี่ เด้อ
เออพอพอพอ
นี่
พอแล้วสำหรับ กับแหนงมันแหนงพอแล้ว
เนาะ <laughs> แกงใส่แมงจีหล่อว่านนี่เนาะไปหาว่านนี่
ใส่แม่กิโลแล้วก็ใส่
อืม
นั่นแหละแม่ซื้ออันเครื่องแกงมาเลยยานางแม่ก็ซื้อมาเรียบร้อย บ่ได้รบกวนให้มันยาก
ทักทายพี่น้องนะแม่เฒ่า <laughs>
สบายดีพี่น้อง
เออเครื่องแกงแม่เฒ่าก็ซื้อมาเด้อ
หอดเลย
เออเหลือสองหน่อบัดนี้เนาะแม่พอเนาะแม่เฒ่าเนาะ
พอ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 
โอ้
พอแล้ว
ดีเอาหน่อสั่นก็ดีเฮียละหักเลยพี่น้อง
พอแล้ว
สองหน่อแล้วก็มีหน่อมันขึ้นมาใหม่อีกเด้อพี่น้องนะ บ่ต้องห่วงว่า
ซักมันแห้งออกหรือไม่นะ
เหมือนเนาะ สองสาม
โอ้นี่ได้แดงตัวนี้นี่
สี่หน่อ
ยืดถึงหมดละ
ใส่เฮาสิเอาให้
เด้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  หันยืดอันไหน
นี่พี่น้องเครื่องแกงพี่น้องแม่เฒ่ามันก็ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางเนาะ โอ้หุงข้าวมาพร้อมเลยพี่น้อง
หุงข้าว
เออ
หุงข้าวมาพร้อมสุกเรียบร้อยเอาข้าวหุงสุกเรียบร้อยข้าวเบื่อก็มามาพร้อมเรียบร้อย
อืม โอ้ทบครบสุดเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องมากินแกงหน่อไม้กันมื้อนี้
หนึ่งข้าวมาพร้อมอีกข้าวเหนียวข้าวเจ้าซื้อมาหมด
แม่นเลย
สบายได้ไหมหมอนะบ่ต้องยุ่งยากหยังนี่เครื่องแกงแม่นางยานาง
เป็น
นางยานางซื้อมาแต่ตลาดเลย
อืมน้ำยานาง
อืมนี่เลยเครื่องแกง
อืมจะหน่อยไปหาผักกระเสกมากินกับเดี๋ยวพี่น้องผักหัวผักแหวน
ผักขยอกผักขะแยะซื้อเรียบร้อย
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็แม่เฒ่าบอกเด้อพี่น้องให้เพิ่นจักแล้วต้องสองก็น่าสิแกง
<laughs> กาหน้าสิ
พอกินบ่ซั่นนี่
พอพอพอ พอแล้ว
ได้บ่พอ
กลายมาพอแหละ
เพิ่นบอกพี่น้อง
กาหน้าสีโซสีมือแกงหน่อไม้สู่แม่กินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
กินข้าวกิน โต๊ะขอโต๊ะเพิ่นที่ ผมอยู่ไสขอย่อไปบักหัน
ไปแล้วเบา
โครงเล็กเด่นค่ะ เพราะว่าขอเห็ดก็เป็นได้ไหม
หืม เห็ดอะไร
เห็ดโต๊ะอันนี้แหละ
เนี่ยอีกครั้งเพียงนี้เลย
เป็นแล้วค่ะมีเล็กเนาะ มีเล็กจอด
แต่ว่าใส่ไม้เอาเลย
ตู้จอดก็มีบ่ตู้จอด
นี่แหละ
ตู้จอดเพื่อนไผ เพื่อนพวันบ่ ของ
อืม
ของไผตู้จอดของ
ของพ่อคนเอง
เออ เห็นแหนงหน่อไม้ ในนี่มันหลายอย่ามันแก่ถิ่มสื่อก็เลยว่าโอ้ยอยากแกงหน่อไม้ หุงข้าวเจ้าถึง
แกงอยู่แล้ว
ถึงเลยได้บ่ได้กิน เป็นนางมนต์แกงแล้วคืออยากอยู่โอ้อยากเด้แกงหน่อไม้นะเบิ่งคลิปเพิ่น
ใหม่สดๆโอเค โอเค
เก็บยอดผักกระเสกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ กินครับบ่แม่นแกงเด้อพี่น้องบ่ผิดเนาะ นี่พี่น้อง เป็นลำวางแรงน้ำค้างนะพี่น้องเด้อ ผักกระเสก เต็มเลยพี่น้องเอ้ยโอเค มาเลยพี่น้องเอ้ยมาล้างด้วยน้ำสะอาดเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง อืม กดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ตำข้าวเบื่อเลยพี่น้องข้าวเบื่อกับแม่เฒ่ามาแต่เฮือนเพิ่นน่ะ มามาแต่เฮือนพี่เด้อพี่น้อง โอเคแหลกเลยพี่น้องมัน เทนางลงเลย นี่พี่น้อง กดออกมา จืดแล้วพี่น้อง
เจอแล้วบ่
โอเคพี่น้อง เทลงเลยพี่น้องเลย เอาไปเทลงดินกับเด้อเอิ้นแม่นางธรณีเด้อพี่น้อง น้องเด้อ
น่ะเป็นพ่อครัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นขั่วกระดูกหมู เพิ่นสิแกงใส่หน่อไม้ใส่เพราะมันนัวซื่อๆดอกเนาะนะ ลูกชายเขาก็รับไปสักพักหนึ่งละ
แกงหน่อไม้ต่อเดี๋ยวกัน
ก็น่าแกงหน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องเลยให้กะน้าแกง อ้าวฟีดไว้แล้วคนสิมาส่อง
ที่รอลงไปเยอะพี่น้องเด้อ
จิหล่อเฮาไปขุดหมู่บ้านนี่ได้น้อยเดียวพี่น้องมันแดดร้อนหลายเนาะน่ะ
นั่นแหละเครื่องแกงเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเป็นผักเอาลงเลยตีน้ำมันบ่เปื่อยบ่
เปื่อย
หม้อเฮาบ่น้อยโพดบ่
น้อยเลยเนาะ
เจ้าบ่เปลี่ยนหม้อใหญ่หม้อเฮาหลายใบเด้
โอเคละทำนี่ละ
แกงไม่แกงหมอใหญ่มันคนง่าย
อืมเป็นคนสบายเปลี่ยนซะเฮ้ย
เปลี่ยนหม้อใหญ่บ่
เออเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนหม้อเด้อพี่น้องเด้อ ขนมใส่หม้อใหญ่ โอเคใส่หม้อใหญ่เลยเนาะ นี่พี่น้องเอาลงเลย
เปลี่ยนอันใหญ่แล้วก็คนสบายเอาบ่วงใหญ่ได้คนนะ
กองเด้อพี่น้องเด้อ กองปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
บัวหันกำนั่งกินเบียร์คุณ
ใส่ปลาแดกพี่น้อง
ลูกสาวเดียวแม่ กายาแล้วลูกกินกายา
ใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง โอ้ตัวหอมหุยหุยเลยนะ กองสีส่วนตัวนี้ก็เป็นถ้วยของกาหน้าเลยพี่น้องเด้อ กาหน้าบัวใส่ผักขะแยะนี่พี่น้อง อ้าเหี้ยจ้ะ ใส่ผักขะแยงลงเลยพี่น้อง อันนี้ก็ของแม่เฒ่าพี่น้อง ใส่ผักขะแยะลงเลย
กับมีหน่อยกับทิ้ง
อืม ของแม่เฒ่าสิใส่ผักกะแยงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของแม่เฒ่าใส่ผักกะแยงของคณะใส่ผักกะแยงเด้อพี่น้อง มามาพี่น้อง กันเลยพี่น้องแซ่บๆมา กินเบิ่งได้คลิปแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง
ปากแม่มันเจ็บ คันแม่นคอลูก